สวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จระฆัง ที่ได้สร้างไว้ในยุคต้นนะครับเป็นพิมพ์เบี้ยนะครับ พิมพ์เบี้ยเปลือกหอยเบี้ยหอยนะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง 1600x ให้ทุกท่านได้ ชมและเทียบเคียงนะครับว่าพระยุคต้น เขา สวยยังไงครับ ครับ นี่แหละครับ พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นนะครับ พิมพ์หลังเบี้ยนะครับดูครับ องค์นี้มีปิดทองเก่านะครับ เรียกปิดทองเก่ามีคราบแดงๆด้วยนะครับ มีคราบตรงปลายลูกศรไหมครับภาพพวกนี้คือเป็นคราบกรุนะครับ คงฝาก เขาบอกว่า เอาไว้ในเจดีย์ในวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ดูมวลสารนะครับ สวยครับดูครับคราบแขนซ้ายนะครับ คราบนวลๆนี่ครับทับถมทองไปอีกทีหนึ่งครับทับทองอีกทีหนึ่งครับ ครับคราบแดงๆคราบกุคราบที่เอาไว้อยู่ในเจดีย์นะครับ นี่ครับสวยครับดูครับเนี่ยคราบดินนะครับ นี่คือคราบดินคราบดินนะครับ นี่คือคราบดินครับคราบดินคราบน้ำดินคราบน้ำปูนนะครับ คราบน้ำปูนคราบน้ำหินนะครับ คราบน้ำ นะครับ แตกลายงาสวยครับ สวยมากองค์นี้ครับ นี่ครับพระอายุมากกว่า170 ปีเป็นอย่างนี้นะครับ สวยครับ นี่ครับตกผนึกนะครับเกิดคราบแผ่นไซส์นะครับขึ้นมานะครับงอกขึ้นมานะครับ นะครับ สวยครับ นี่ครับมีมวลสารนะครับมวลสารนะครับ มวลสารผง มวลสารผงพุทธคุณครับนี่ผงพุทธคุณเม็ดพวกนี้ผงพุทธคุณ นะครับ นี่เม็ดเขาคุณครับเม็ดเขาคุณเม็ดผงแป้งครับผงแป้งผงพุทธคุณนะครับ นะครับสวยครับ ตรงนี้สวยมากนี่ครับ มวลสารนั้นเลยครับ มวลสารสวยๆนั่นเลยครับนี่ครับ คือพระหักแตกพระกำแพงครับพวกนี้ เป็นพระกำแพง ครับสวยครับ จะดูด้านหลังนะครับ แล้วก็หลังเป็นหลังเบี้ยนะครับเป็นหลังหอยนะครับ นะครับ หลังสวยนะครับ นี่ครับคราบน้ำอ้อยนะครับนี่คราบน้ำอ้อย คราบน้ำอ้อยครับ คราบน้ำอ้อย ครับสวยครับดูครับสวยมาก เป็นพระที่สวยจริงๆครับ คราบน้ำอ้อยนะครับคราบน้ำดินนะครับ คราบน้ำดินคราบน้ำว่านนะครับคราบน้ำดินศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยครับตรงนี้ครับ สวยครับ ดูครับ มวลสารนะครับมีมวลสารนะครับดูครับนี่ครับนี่มวลสารนะครับ พวกนี้เป็นเม็ด ผงมวลสารผงพุทธคุณครับพวกนี้ เม็ดศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็ใช่ครับเนี่ยพวกนี้ สะท้อนไฟครับสะท้อนไฟ นี่ครับ พวกนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับพวกนี้ผงพุทธคุณนะครับพวกนี้ เม็ดพุทธคุณนะครับผงเม็ดพุทธคุณนะครับ เม็ดศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะครับพวกนี้ดูครับเม็ด สวยมากครับนี่ครับพระอายุมากกว่า170 ปีครับ นะครับดูครับ สวยครับดูครับ ครับดูครับ ถ้าคนเล่นพระสมเด็จวัดระฆังจะรู้นะครับ ว่านี้คือเม็ดอะไรนะครับ มีรอยลานรอยร้าวนะครับดูครับ ครับนี่ครับคราบดินครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ คราบดินศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หลายๆที่ที่ได้นำส่วนผสมครับ คราบน้ำครับคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ครับ ครับน้ำว่านนะครับมีครบครับองค์นี้ครับ ครับ นี่คือพิมพ์หลังเบี้ยนะครับ ทับปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ สวยครับ ครับถ้าถูกใจก็กดติดตามผมนะครับผมจะมีพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ให้ทุกท่านได้กดติดตามครับ ให้ดูครับให้เทียบเคียง ผมต้องการเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รู้นะครับว่า พระสมเด็จระฆังเนื้อจริงเนื้อจริงเนื้อได้แท้เป็นยังไงครับ นะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงครับนะครับ ให้รู้ว่าเป็นยังไงครับท่านรู้ศึกษาหัดเทียบเคียงแล้วสังเกตสังการจากของธรรมชาตินะครับว่าอายุ100 กว่าปี200 กว่าปีแล้วจะเป็นยังไง สมควรที่จะเป็นยังไงครับ นะครับ ไม่ต้องไปเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟให้เขานะครับ นี่ครับนี่คือผงพุทธคุณนะครับ พุทธคุณนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ